อ่ะ ขออนุญาตพูดถึง แมนยูไนเต็ดในเวอร์ชั่น สัพยอกแล้วกันนะ ขออนุญาตนะ คือการดูแมนยูไนเต็ดในวันนี้มันก็ มันก็ส่งผลดีต่อเราอย่างหนึ่งตรงไหนรู้ไหม ตรงที่ว่า คือทุกคนแม่งคิดหมดว่าแมนยูไนเต็ดจะแพ้คาบ้าน แล้วสุดท้ายคือแม่งเป็นเรื่องจริงไง นึกออกไหม พอเป็นเรื่องจริงแปลว่าเฮ้ย กูคิดถูก นานๆเราจะคิดถูกสักทีนะนึกออกไหม ปกติเราจะชอบคิดว่าอะไรรู้ไหมเฮ้ยแมนยูไนเต็ดเล่นในบ้าน ที่นี่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดจำไว้ด้วย เพราะนั้นเราจะต้องชนะสิเราจะต้องชนะสวยๆแต่สุดท้ายแม่งแพ้เหมือนที่เขาคิดกันเลย เออ แปลว่าเราแม่งเริ่มคิดถูกแล้วเพราะฉะนั้นงวดนี้คิดเลขอะไรไว้ ขออภัยเผลอเลย ใส่แม่งให้เต็มๆศูนย์ห้าห้าศูนย์ นะวิ่งห้าวิ่งศูนย์ด้วย แล้วก็วิ่งหนีตำรวจให้ทันด้วย ชอบเล่นกันนัก underground เนี่ยอืม นี่แหละเราเริ่มคิดถูกแล้วเว้ย พอเราคิดถูกนี่ปั๊บเอาละหลังจากนี้เราคิดพร้อมกันทุกคนนะแฟนยูไนเต็ดคิดพร้อมกันตรงนี้นะ โอเล่เอาโอเล่เอาโอเล่เอานี่เดี๋ยวแม่งต้องเกิดขึ้น สรุปคิดถูกแค่เรื่องว่าแพ้คาบ้านส่วนเรื่องโอเล่เอาเสือกคิดผิด แม่งอยู่ยาวงานนี้ ปวดขมับเลย เออ นะ เพราะนั้นก็ ชัดเจนอยู่แล้วซ้อมมาอย่างไหนก็เล่นอย่างนั้นซ้อมมาอย่างไหนเล่นอย่างนั้นเลยเราได้เปรียบอยู่เราตามหลังเขาห้าประตูเราได้เปรียบเขาอยู่ ในเรื่องของ trending Twitter ในเรื่องของ Facebook เราได้เปรียบอยู่ซ้อมมาแบบไหนเล่นแบบนั้นเลยนะได้เปรียบอยู่ มีแค่คนเดียวเท่านั้นแหละ ที่คิดว่าเราได้เปรียบเขาอยู่ และผู้รักษาประตูเรานะดาบิดเดเคอาร์นะ ไม่แปลกใจ ทำไมมึงถึงเป็นมือสองมือสามของทีมชาติสเปน มึงโดนทั้งห้าลูก มึงกระจอกไง เพราะถ้ามึงเก่งจริงนะ ทีมต้องโดนประมาณสิบลูกวันนี้ถ้ามึงเก่งอะ นี่คือมึงไปปัดจะแล้วไงไปแบบไปทำท่าตัวใหญ่ๆเซฟลูกยิงซาร่าไปล้มตัวตะปบลูกยิงฟิมิโน่ ไปบล็อกลูกยิงของ กองหน้าเขา สองสามลูก ไปเก่งซะแล้วไปทำตัวแบบเออกูนี่อยู่มานานเอิดไง ดูด้วยพี่ดูสิดูด้วยน้องดูเบอร์พี่ด้วย อย่าให้พี่ต้อง ลงไปเกือกกลัวกับน้องเลยน้องมันคนละเบอร์พี่ ดีนเฮนเดอร์สันเนี่ยนะจะไปหา เด เค อาร์ นี่ต้องปีนขึ้นมาข้างบนเพราะ เด เค อาร์ อยู่ข้างบนนู้น ประตู A บวก ดีนเฮนเดอร์สันนี่ C ลบ เพราะนั้นน่ะถ้ามึงเหนียวขนาดนี้นะมึงเป็นมือสองทีมชาติสเปนต่อไป เพราะอูไนซิมอนมันไม่เหนียว สเปนก็ชอบโกแบบไม่เหนียวนะตามนี้ ส่วนแบ็คขวาเนี่ยนะ อย่างอารอน วานบิซาก้าเนี่ยนะ ห้าสิบล้านปอนด์ ห้าสิบล้านปอนด์ ค่าตัวเท่าใครเท่าคายวอลเกอร์ อ่านะค่าคายวอลเกอร์นะ ค่าตัวแพงกว่ารูเบนดิอาส อืม ค่าตัวแพงกว่าเบนชิลเวลอืม ค่าตัวแพงกว่าใครแบ็คขวาเก่งๆถ้าไม่นับเทรนต์เพราะเทรนต์เทรนต์มันเด็กปั้น แพงกว่าโทมิยาสึ แต่ที่เหลือที่พูดมาทั้งหมดเขาเล่นเกมลุกได้เปิดบอลแม่น เกมรับเหนียวแน่นเตะบอลสกัดดี แต่มึงทำได้อย่างเดียวคือจับบอลแล้วทำท่าโยงโยยงหยกแล้วก็คืนหลัง ใครทำแบบนี้บ้างมีไหมไม่มี นี่ไง ห้าสิบล้านเราซื้อมาเพื่อสิ่งนี้ เคยเห็นไหมเทนต์อเล็กซานเดอร์โนอ่ะเลี้ยงเลี้ยงจะขึ้นหน้าแล้วยึดยืดตัวไปข้างหน้าแล้วสุดท้ายส่งบอลคืนหลังไม่มีจ้ะ มึงถึงเป็นแค่เด็กปั้นลิเวอร์พูลไม่มีค่าตัวไงไอ้เทน เนี่ยชีวิตมึงอะอยู่ลิเวอร์พูลยันตายมึงจะไม่มีทางได้ค่าตัวห้าสิบล้านปอนด์เหมือนวานบิซาก้าบอกเลย แล้วมึงนั้นเหนื่อยมึงต้องติดทีมชาติอังกฤษต้องบินเดินทางไปนู่นมานี่ไปไกลๆกลับมาเล่นกับลิเวอร์พูลสี่ห้าถ้วยมึงเหนื่อยตาย ลูกหนูขึ้นน่องมึงกูบอกให้ลูกหนูขึ้น เผลอๆนะมึงต้องนวดแล้วนวดมึงก็เจ็บล็อกโอดโอยวานบิทกูนี่เว้ย เล่นถ้วยเดียวพรีเมียร์ลีกนี่แหละเพราะเดี๋ยวแชมเปี้ยนลีกก็ตกแล้วเพราะคาราบาวตกไปแล้ว เดี๋ยวเอฟเอคัพก็ให้ดาวโลเล่น รับค่าเหนื่อยเต็มๆ ทีมชาติก็ไม่ต้องเล่นไม่เหนื่อยด้วย เออ มึงซื่อบื้อเทนกูบอกให้ ไปเก่งอะพอมึงไปเก่งมึงก็ติดทีมชาติดิใช่ไหม มึงก็ต้องแย่งตำแหน่งสิมึงก็ต้องทำแอสซิสต์เป็นตัวคุมจังหวะเกมสิมึงทำหลายอย่างเกินไป ทำเกินตัว ทำเกินตัวเทนอย่างมึงอะ มึงถึงเป็นได้แค่เด็กปั้นลิเวอร์พูลไม่มีค่าตัวห้าสิบล้านปอนด์ พูดไว้ตรงนี้นะยันมึงแขวนสตั๊ดมึงก็ไม่มีทางมีค่าตัวห้าสิบล้านปอนด์อีเทนกูบอกให้นะ สมน้ำหน้า เสือกไปเก่งซะแล้ว นี่มึงเล่นอย่างนี้นี่จับบอลได้ฮึช ฮึช ฮึช ฮึชมึงเป็นพระเอกหนังอินเดียเหรอ อะปะจะเปะเดมาเจอเดมาเจออันจะปะจะปะเจอเดมาเจอ ทำไมอ่ะทำไมต้องยึกยัก ไปให้มันสุดทางได้ไหม หรือจะรับก็รับไปเลย ได้ไหม มึงไปอภิตาบาจันซะแล้วเป็นพระเอกอินเดียซะแล้วอ่ะ อืมมึงไปทางบอลิวูดอ่ะอืม ส่วนแบ็กซ้ายอย่างลุคชออ่ะ ก่อนหน้านี้เล่นดีมากนะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันอ้วน ตูดมันใหญ่ เจ๊ชอบลุคชอ เพราะว่ามันเปิดบอลดี เพราะมันตูดใหญ่ จุดศูนย์ถ่วงมันดี ช่วงหลังเสือกจะไปเป็นชายงามไง ไปเล่นกล้ามซะ เห็นไหม ช่วงหลังนมใหญ่ ใหญ่เลย แขนเขินใหญ่ แล้วผอมลงหน่อยนึง ไม่ดีแล้ว น้ำหนักตัวเปลี่ยน ตัวเองก็ไม่ชิน เฮ้ย ทำไมกูวิ่งเร็วกว่าเดิมวะ โอ้เร็วกว่าบอลอีก บอลมา บอลยังไม่ถึงเลย กูวิ่งแซงบอลไปแล้ว สมน้ำหน้า เสือกไปอยากหุ่นดีซะแล้ว เอาหุ่นอย่างเดิม จะกลับมาเล่นดีเหมือนเดิม เพราะนั้นกลับมากินแป้ง กินของทอด กิน fish and chips เหมือนเดิมลุคชอ มึงจะเก่งเหมือนเดิม จริงๆ ส่วนคู่เซนเตอร์แบ็ก แฮร์รี่ มักไกวร์ บอกเลยนะ แปดสิบล้านปอนด์อะ แมนยูมีตังค์เว้ย ลิเวอร์พูลซื้อฟานไดเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้า ได้แชมเปี้ยนลีก ได้พรีเมียร์ลีก นี่แม็กไกวร์กูนี่ ไม่ได้เลยเลย แต่แพงกว่า เออ เพราะอะไร นี่ทีมชาติอังกฤษ ฟานไดมึงอะกระจอกทีมชาติฮอลแลนด์ ล่าสุดเป็นไงในยูโรฮอลแลนด์ ตกรอบ อังกฤษนี่เข้าชิงนะ เริ่มคุ้มขึ้นมาได้ไหม แฟนยูไนเต็ด ลองเทียบดีๆ ปีศาจแดงเว้ย ทีมมีตังค์ เลสเตอร์จะขาย หกสิบ มีตังค์ เอาไป แปดสิบ แล้วรีบๆมา ฟานไดเนี่ย เซาท์แฮมป์ตันจะขาย แปดสิบ แปดสิบห้า ลิเวอร์พูลต่อแล้วต่ออีก ขี้งก ใจแคบ ให้เขาไปสิ แปดสิบห้า ล้าน ค่าตัวฟานไดร้อยล้านยังไม่แพงเลยนะ มึงไปต่อก็เหลือ เจ็ดสิบห้า ทุเรศ เอาเปรียบเห็นแก่ได้ ลิเวอร์พูลอะ และได้ด้วย ได้แชมป์ ทั้งแชมเปี้ยนลีก ทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีก ทั้งรองบัลลงดอร์ ทั้งนักเตะยอดเยี่ยมได้หมดเลย เห็นแก่ได้ นี่เสียสละอย่างทีมกูนี่ เลสเตอร์เอา หกสิบ กู กูจ่ายเลย แปดสิบ ไม่ต้องทอน เป็นไง ป่าเว้ย ตอนกูซื้อเฟสอะ ประธานสโมสรชักต้าบอกว่า โอ้สนใจอะไรครับ สนใจตัวไหนครับ บอกได้ครับ เนี่ย เฟส กองกลางคุณอะ เท่าไหร่ อืม ไม่ต้องบอก ไม่ต้องบอก เอาไปเลย ห้าสิบสองล้านปอนด์ ประธานชักต้าบอกเลย ห้าสิบสองล้านนี่เอากี่คนครับ เอ็ดวูดเวิร์ดบอก เอาคนเดียวสิ มึงจะบ้าหรือไง ห้าสิบสองล้านมันซื้อได้สักกี่คนน่ะ ก็ซื้อได้คนเดียว กูมีตังค์ ประธานชักต้า เอาเงิน ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ แบ่งออกมา หนึ่ง ล้านปอนด์ ซื้อเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว ส่งอีเฟสมาถึงโอลด์แทร็ฟฟอร์ดภายใน สิบห้า นาทีเลย เร็วกว่านั่งบั้งไฟอีก เพราะกลัวแมนยูเปลี่ยนใจ ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ประธานชักต้าถามกลับมาคำเดียวเอ็ดวูดเวิร์ดโชว์รวยใส่เลย ประธานชักต้าถามรับกี่คนครับพี่เอ็ด เอ็ดบอกมึงบ้าปะเนี่ยมึงถามมึงให้เกียรติกูด้วย กลัวคนเดียว ตัวมึงตัวไหนเก่งอะอ่ะไทสันเก่งใช่ไหมเตเต้เก่งไมคอนเก่งกูไม่เอากูเอาตัวเนี้ยตัวไม่เก่งเนี่ย กูจะซื้อห้าสิบสองล้านให้ทีมอื่นมันรู้ว่ากูมีตังค์ กูเป็นพ่อบุญทุ่ม กูอยากได้ฉายาเจ้าบุญทุ่มเหมือนบาซ่าเขากูไม่เคยได้เลยกูได้แต่ปีศาจแดงปีศาจถือสามง่าม ไม่ชอบอยากได้เจ้าบุญทุ่มเพราะนั้นเฟร็ดห้าสิบสองล้านปอนด์เอาไปเลย ประธานชักต้านี่โอ้โหจิกหัวเฟร็ดเลยไปมึงขึ้นเครื่องเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวมันเปลี่ยนใจ วิกตอร์ลินเดเลิฟเซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมชาติสวีเดน นี่แหละคือคำวิจารณ์ของลินเดเลิฟ The ถอย ติดตามอัลบั้มใหม่เขาให้ดีก็แล้วกัน นะรอติดตาม The ถอย ตามนี้ มาถึงคู่กองกลาง สกอตต์แม็กโทมิเน่ รูปร่างสูงใหญ่ใช่ เติบโตจากทีมเยาวชนมา เป็นกองกลางเอ่อเป็นกองหน้าตัวเป้า ตัวใหญ่กว่าเพื่อน แต่ตอนตอนแรกอะตอนที่เป็นเยาวชนตัวเล็กนะ เพราะตอนเป็นเด็กมันต้องตัวเล็กไงมันจะโตตอนเป็นผู้ใหญ่อันนี้อันนี้รู้กันปะ ไม่รู้ใช่ไหมอันนี้ฟังเป็นความรู้ไว้ เพราะหลายคนไม่รู้ว่าตอนเป็นเด็กเราจะตัวเล็กก่อน แล้วพอโตเป็นผู้ใหญ่อะเราถึงจะตัวใหญ่ อันนี้เป็นความรู้นะจดไว้นะไม่งั้นจดก็ก็แคปช่วงนี้แล้วก็เซฟใส่โทรศัพท์ไว้ เวลาใครถามจะได้บอกเขาได้ ขึ้นมาทีมชุดใหญ่ตอนนั้นตัวเริ่มโตแล้วสูงรวดเดียวปีหนึ่งเนี่ยสิบกว่าเซนน่ะ สุดท้ายกลับมาแล้วจับมาเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง แต่ไม่ได้ กูนี่สกอตต์แม็กโทมิเน่เด็กปั้นจากอะคาเดมี่แมนยูไนเต็ดกูเล่นกองหน้ามาเก่า กูมาเล่นมิดฟิลด์กูก็จะต้องทำเกมบุก ช่วยดูด้วย แล้วกูเนี่ยเคยสัญญากับ เพื่อนรักกันไว้ สัญญากับ ผู้ปกครองไว้ว่าจะไม่ออกบอลจังหวะแรกเด็ดขาดไม่อยากทำให้พ่อแม่ผิดหวัง เด็กดีอะ เด็กมีความเขาเรียกอะไร พูดคำไหนคำนั้น เป็นเด็กที่เออเว้ยพอมันพูดกับพ่อแม่ไว้ว่าพ่อครับแม่ครับผมเป็นกองกลางพ่อแม่ดูนะครับผมจะไม่จ่ายบอลจังหวะแรกเลยละครับและผมจะไม่ทำให้พ่อแม่ผิดหวังนะครับ มึงทำได้ดี ทำได้ดี มันต้องแบบนั้น คนเราพูดอะไรต้องทำให้ได้ ถ้าใครมีโอกาสมีบุญพอ มีแต้มบุญที่สูง มี จังหวะชีวิตที่ดี จะได้เห็นสกอตแม็กโทมิเนออกบอลจังหวะแรก ซึ่งเจยังยังไม่มีแต้มบุญขนาดนั้น ยังไม่สามารถทำได้ อืม ยังไม่สามารถเห็น อืม ใครเห็นบอกทีนะ ถ่ายภาพไว้ก็ได้ ยิ่งกว่าปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคนะ บั้งไฟพญานาคเนี่ย ปีละครั้งมันจะผุดขึ้นมาจากน้ำปุ๊บ ปุ๊บ แต่สกอตแม็กโทมิเนออกบอลจังหวะแรก นี่สองปีครึ่งแล้วมั้งสามปีแล้วมั้ง กูยังไม่เห็นเลย แล้วไม่รู้ด้วยว่าจนป่านนี้จะได้เห็นหรือยัง จนแขวนสตั๊ดจะได้เห็นไหมกับการออกบอลจังหวะแรก ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ นี้ไม่แน่ใจ อืม ต้องจับบอลก่อน จับเสร็จต้องทำตัวบิดเอว ฟึบ อ่า แล้วหันมองกล้อง ให้เป็นไง ท่ากูเป็นไง จังหวะนี้บอลเสียไปแล้วนะ บอลหลุดไปแล้วนะ คู่ต่อสู้แย่งบอลไปแล้ว ไม่เป็นไร ลูกหน้าเอาใหม่ จับปุ๊บ หันปุ๊บ อ่า เป็นไง เป็นไง บอลเสียไปแล้วนะ แต่ได้ท่า ได้ท่า อืม ก็รอดู รอดูว่าเราจะมีโอกาสได้เห็น หรือว่าเราจะไปดูเป็นพวก เอ่อ บั้งไฟพญานาค หรือว่า งูลอกคราบบัวสองหัว หมาแม่ลูกอ่อน คลอดลูก สิบสอง ตัวทีเดียวอะไรเงี้ย เราอาจจะเห็นพวกนั้นง่ายกว่าแม็กโทมิเนออกบอลแรกนะ เพราะนั้นใครเห็น แคปหน้าจออัดคลิปส่งให้เจด้วยนะ จะเป็นพระคุณมาก ขอบคุณมาก นะ ทีนี้มาที่เมสันกรีนวูดกันบ้าง เมสันกรีนวูดเป็นอีกหนึ่งคนที่ดำชอบเขาตั้งแต่ขึ้นชุดใหญ่มา เด็กบ้าแล้วว่าวางเท้ายิงบอลดีมากทั้งซ้ายทั้งขวาได้หมด แต่ตั้งแต่มันได้ใส่หมายเลขสิบเอ็ดเนี่ย มันชักเริ่มออกลายเหมือนกันนะ ชักเริ่มมีเหมือนกันนะ เริ่มมีสาวๆมาคลอเคลียร์เริ่มเลิกกับแฟนนะ ติดทีมชาติอังกฤษไปกับโฟเดนก็ไป ใช้บริการเคอรี่นะ ที่ไอซ์แลนด์นะ โทรเรียกเคอรี่ขึ้นมากินบนห้องนะ เออ กินไม่พอนะ โดนถ่ายรูปโดนคลิปแบล็กเมล์ด้วยนะ โดนส่งกลับประเทศนะ คุ้นๆเหมือนเบอร์สิบเอ็ด คุ้นๆนะ คุ้นๆ อืม สักคนนะ สักคนนะ เพราะนั้นถ้ายังไม่ปรับตรงนี้ โอกาสที่จะกลายเป็นดาวรุ่งตลอดกาลอีกหนึ่งคนของวงการฟุตบอลอังกฤษมีสูงสำหรับเมสันกรีนวูด อืม อันตรายนะ อันตรายนะ เมสันกรีนวูดเนี่ย เคยไปกิน ร้านอาหารไทยที่แมนเชสเตอร์ แล้วไปสั่ง ปูผัดผงกะหรี่ รู้สึกวันนั้นกินหมดไป หกเจ็ดพันอ่ะ อืม ทางร้านบอกปูหมด เหลือแต่กะหรี่ เมสันกรีนวูดบอกเอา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  โดนไปเจ็ดพัน แล้วก็สองนาทีด้วย แล้วก็มายืนเถียงกันหน้าห้อง เฮ้ยก็คุยกันแล้วว่าจะให้เบิ้ลอีกจานนึงไง ไม่ได้เบิ้ลเลย เออ มันสองนาทีมันเร็วไป แล้วไปจ่ายเขาครึ่งเดียว เขาก็ด่าเอาสิ อืม นะ ก็ต้องปรับปรุงตรงนี้นะ สำหรับเมสันกรีนวูด เน้นเป็นผัดกะเพรา เป็น ผัดพริก ผัดกระเทียมอะไรอย่างงี้ดีกว่า ผัดผงกะหรี่มันมันเปลืองเงินนะ ตรงนี้ อ่ะ หวัดดี บัก บักผู้เด้อ บักผู้นี่เป็นหมู่เฮา คนขอนแก่น คนขอนแก่นเด้อ เทคแคร์เด้อเพื่อน ก็ บักผู้นี่สมัยสิบปีที่แล้วกินเหล้าด้วยกันนี่ยันหว่างนะ ยันหว่างนะ อืม แต่ไอ้ผู้นี่นิสัยไม่ดี กินเหล้าเมาแล้วแม่งชอบ เอาตีนเขี่ยน้ำคำเล่น อืม คนก็ถามอ้าวแล้วเจ๊ไม่ห้าม ห้ามหาอะไรกูนอนอยู่ในน้ำคำที่มาเอาตีนเขี่ยนี่แหละ ก็ อ่ะมาถึงคริสเตียโนโรนัลโด คริสเตียโนโรนัลโดเป็นนักเตะที่ ฟิตมาก มีความเป็นผู้นำสูง มีความเป็นซูเปอร์สตาร์ มีความเป็น match winner สูง แล้วก็ ตัดสินใจเลือกกลับมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่าเขาต้องการจะกลับมาสานต่อสิ่งที่เขาทำค้างไว้ นั่นก็คือ การส่งโอเล่ ออกจากทีมนั่นเอง <laughs> เพราะว่า ตอนที่โรนัลโดมันขึ้นมาทีมชุดใหญ่ของยูไนเต็ดตอนนั้นโอเล่ก็หลุดไปสำรองแบบสำรองสำรองนะ แล้วจะลงมาเล่นทีก็เล่นปีกขวานะไม่เล่นกองหน้านะตอนนั้นนะ เออ ก็เลยตอนนี้กลับมาเพื่อสานต่อเพื่อจะเอาไอ้ไอ้เล่ออกจากสโมสรให้ได้ตอนนี้นะ ก็ <laughs> ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะทำสำเร็จไหม ซึ่งใกล้ละใกล้ละใกล้จะสำเร็จแล้ว ตอนนี้กำลังปรึกษาแผนกับฟันเดอร์เบกกำลังปรึกษากับป็อกบาอยู่ แล้วก็มีบรูโน่เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำแบบทำคึกคักทำแบบหงุดหงิดง่ายทำทุ่มเท แต่ว่าสี่คนนี้กำลังเจรจากันอยู่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวพอกู เลื่อยขาไอ้เล่เสร็จอะเดี๋ยวให้กูขึ้นนะพวกมึงโหวตกูนะเดี๋ยวกูขึ้น เออแล้วเดี๋ยวพอกูขึ้นปั๊บแล้วเดี๋ยวพวกมึงค่อยมาเลื่อยกูอีกทีไม่เป็นไรกูชอบกูชอบความเสี่ยง <laughs> อะไรอย่างงี้ เพราะนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันใกล้แล้วใกล้สำเร็จแล้วใกล้สำเร็จแล้วอืมใกล้สำเร็จแล้ว นะ เดี๋ยวรอลุ้นกันแล้วกัน <coughs> เอ้ย อ่ะมาที่โอเลกุน่าโซชากันบ้าง อีกหนึ่งโค้ชที่ เป็นเอ่อคือถ้าโอเล่เนี่ยเป็นเป็นยูทูบเบอร์ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ เป็นคนทำเพจทำ อะไรเกี่ยวกับฟุตบอลที่ต้องการ engagement ต้องการคอนเทนต์ นี่คือ content creator ที่เก่งที่สุดในโลกนะตอนนี้ใครจะเถียงเถียงมา เก่งที่สุดแล้วในโลก เขามีทรัพยากรในมือทั้งแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด คริสเตียโนโรนัลโดบรูโน่ แฟร์นันด์ส ปอล ป็อกบา มาคัส แรชฟอร์ด เจดอน ซานโช ฮาร์รี่ มักไกวร์ และลูกรักของเขาที่เพิ่งไปจัดการเซ็นรองรับบุตรบุญธรรมเรียบร้อย เฟรดเด้ กุนน่าโซชา อำเภอที่แมนเชสเตอร์จดรองรับบุตรเรียบร้อย ไม่ว่ายังไงเราจะไม่พรากจากกันยิ่งกว่าปาต้องโกอีกมึงสองคนน่ะ และตอนนี้ล่าสุดโอเล่จดชื่อสโมสรใหม่รอไว้เรียบร้อยแล้วถ้าถูกปลดจากแมนยูไนเต็ดจะได้รับเงินชดเชยและจะไปตั้งสโมสรใหม่ ก่อนหน้านี้จะตั้งเล่ลินยูไนเต็ดถูกไหม ล่าสุดจดชื่อเปลี่ยนชื่อทีมเรียบร้อย เป็นเฟร็ดเล่ลินยูไนเต็ด ให้เกียรติลูกรักคนนี้ขึ้นอยู่หน้าสุด รอติดตามนะ ใครที่เล่นฟุตบอลเนเจอร์เล่นฟีฟ่าอะไรสี่เดี๋ยวจะมีทีมนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่เกินเนี่ยเดี๋ยวรอโอเล่โดนปลดอ่ะเขาจะจดตั้งทีมเข้ามา เฟร็ดเล่ลินยูไนเต็ด นักเตะทุกคนในทีมข้างหน้าจะเป็นหมายเลขสิบเจ็ดตรงนี้เป็นทีมวีเวอร์ใช่ไหม เฟร็ดเล่ลินยูไนเต็ดจะเป็นหมายเลขสิบเจ็ดทั้งหน้าทั้งหมด โลโก้สโมสรจะเป็นหน้าเฟร็ดยิ้ม แล้วก็ชูนิ้วโป้งเป็นเฟร็ดอย่างเงี้ย เป็นโลโก้สโมสร เสื้อยี่ห้อเนี่ย Adidas Nike Puma ไม่ใช้ F R E D Fred ยี่ห้อ Fred อืม แล้วนักเตะทุกคนที่จะเข้ามาเล่นทีมนี้เนี่ยจะเป็นการคัดเลือกจะไม่ซื้อตัวจะคัดเลือกเข้ามา แต่จะเซ็นสัญญาก็ต่อเมื่อ สักหน้าของเฟร็ดไว้ที่อกข้างซ้าย แล้วแต่อิริยาบถจะเลือกอะไรจะเป็นเฟร็ดผิดหวังเฟร็ดดีใจ เฟร็ดจ่ายบอลพลาดเฟร็ดแอสซิสต์เฟร็ดเสียสละได้หมด แต่ต้องสักไว้ถึงจะได้อยู่ในทีมนี้ และถ้าดีใจบังคับให้ต้องเต้น ต้องเต้น ของลูกลินครับ และการให้สัมภาษณ์ทีมนี้ ต้องให้สัมภาษณ์ในแง่บวกเท่านั้น และก่อนสัมภาษณ์ต้องทำยังไงทำยังไงพวกแกเร็วๆทำไง ก่อนสัมภาษณ์ ไม่ยิ้มโดนถีบ ไม่ยิ้มโดนถีบเลย จริงๆแล้วสัมภาษณ์ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะ ต้องมองโลกในแง่ดีไว้ก่อน เนี่ยขนาดล่าสุดแดงเดือดแพ้ศูนย์ต่อห้าคาบ้านนะ ทีมของเรานะทีมของเล่นะสตาฟโค้ชนี่ยอดเยี่ยมเก่งมากฝีมือดีมาก นี่ไม่อยากจะคิดถ้าพวกมึงไม่มีฝีมือนะ ฝีมือดีโดน ห้าศูนย์ นะ ถ้าไม่มีฝีมือเนี่ย เด เค อาร์ ก้มจนหลังเสียเลยนะ จบเกมกินนอจิสิกกับโวทาเลนอย่างเม็ดคนละเม็ดแล้วเช้าตื่นมาหาย ไม่ใช่แค่ เด เค อาร์ แต่กูด้วยเพราะนอนตกหมอนเมื่อคืนนี้ปวดคออยู่เนี่ย อืม ไปก็เดี๋ยวรอ นะ ตรงนี้ก็ จบตรงนี้ก็ โดนปลดหรือลาออกก็ไม่รู้แล้วแต่ก็ไปตั้งทีมเฟร็ดเล่ลินยูไนเต็ดรอติดตามกันแล้วกัน อีกหนึ่งคน อีกหนึ่งคน กองกลางที่ดีที่สุดในโลก เป็นแชมป์โลกมาแล้ว เป็นแชมป์เกาโชเซเรียอามาแล้วหลายสมัย อดีตเคยเป็นนักฟุตบอลที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกมาแล้วแปดสิบเก้าล้านปอนด์ จากยูเวนกระเทยเฮ้ ยูเวนตุส ย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ด ตอนปล่อยไปฟรีซื้อกลับมาแปดสิบเก้านี่ไงกูมีตัง ทีมนี้มีแต่ให้ ตอนยูเวยูเวนตุสเซ็นไปเท่าไหร่ฟรีเอาไปเลยน้องเอาไปเลย เอาไปเลย แต่เดี๋ยวสี่ปีข้างหน้าพี่ซื้อนะ สี่ห้าปีข้างหน้าพี่ซื้อนะพี่จะซื้อแปดสิบเก้าสิบล้านนะน้องจะขายหรือเปล่าน้องเออ ไม่ใช่ว่าน้องแบบจะเก็บไว้นะพี่จะซื้อนะพี่บอกพี่มีตังค์นะแต่ตอนนี้น้องไปฟรีๆแล้วกันพี่ให้ แล้วก็จริงๆด้วย ซื้อกลับมาแปดสิบเก้าล้านปอนด์ คนหัวเราะเยาะกันทั้งโลก แคร์ปะล่ะ ตังค์วงมีตังค์อ่ะ เออ ลงเล่นมาห้าปีแล้วอะ มีปีไหนไหมที่เล่นสม่ำเสมอแปดเดือนเก้าเดือนฟอร์มต่อเนื่อง ไม่มี เพราะอะไร นี่คือนักฟุตบอลระดับโลก เขาโชว์เฉพาะแมตช์ใหญ่ๆ ประเภทเจอเบอร์ลี่ เจอลีสเนี่ย เนี่ยจะโชว์แมตช์ใหญ่ๆ แมตช์เจอแดงเดือดเนี่ย อ้าว เกมนี้คนสนใจเยอะ ใบแดงสิคะคุณ คนจะได้พูดถึง ปอป็อกบา red card นี่โหติดเทรนด์ engagement มายอด follower เพิ่ม เอเย่นถุงขี้สามารถไปเล่นแร่แปรธาตุเรียกสัญญาใหม่ได้อีก นี่คือนักเตะระดับโลกเขาคิดแบบนี้ mindset ก็แบบนี้ นักเตะระดับโลกยุคปัจจุบันไม่ต้องฝีเท้าดีมาก อยู่ที่นี่ อยู่ที่ตีนผมนี่เฮ้ ไม่ต้องเล่นอะไรเยอะ ล่าสุดร้านตัดผมที่เมืองแมนเชสเตอร์นะ ไปแจ้งตำรวจแล้ว แจ้งความ บอกให้ป๊อกบาหยุดทำผมหยุดทำสีผมได้ละ เพราะตอนนี้หน้าร้านปกติหน้าร้าน barber ที่เราไปตัดผมแถวบ้านจะติดรูปไว้ถูกไหม ผู้ใหญ่อ่าหกสิบเด็กสี่สิบทรงนักเรียนสามสิบว่าไปติดรูป barber ไว้ ตอนนี้หน้าร้าน barber ทุกร้านในแมนเชสเตอร์ทึบไปหมดแล้วมีแต่รูปป๊อกบาเต็มหน้าร้านไปหมด ไม่เปิดโอกาสให้ทรงอื่นได้ไปเกี่ยวข้องเลยตอนนี้ เด็กทุกคนเข้ามา ไม่มีทรงอื่นให้เลือกเลยพี่ไม่มีน้องมีแค่นี้ร้านพี่มีแค่นี้เลย <laughs> เนี่ยสิบห้าทรงภายในสองเดือน <laughs> ชีวิตกูเนี่ยยังไม่เคยเปลี่ยนทรงผมเลย น้อยมากเลยปีสองปีสามปีจะเปลี่ยนสักทรงนี่สองเดือนสิบห้าทรง เลือกเลยน้อง อืม นี่ล่าสุดไปถัก dreadlock มาทำสี รักทีมชาติฝรั่งเศสทำขาวน้ำเงิน เหมือนจะสื่อในๆว่ากูอยากย้ายไปไม่เรอัลมาดริดสีขาวก็สีน้ำเงินของปารีสแซงต์แชร์กแมง สั้นๆตรงนี้นะ ไปซะ ไปไหนก็ไปไป เดี๋ยวมาถีบหงายท้องหงายไส้ นี่คือหนึ่งกองกลางที่ หลายคนมองว่าเฮ้ยคุณจะเป็น playmaker คุณจะเป็น อ่า deep lying คุณจะเป็น box to box คุณจะเป็น defensive คุณจะเป็น versatile midfielder คุณจะเป็น tenacious midfielder no นี่คือ salon barber midfielder จำกัดความขึ้นมาใหม่เลย salon barber midfielder กูอยากเป็นของกูเอง นี่เลย คนหนึ่งกองกลางตัวรุก กองกลางตัวรับ กองกลางตัวตัดเกม กองกลางตัวเชื่อมเกม กองกลางตัวครองบอล นี่ กองกลางตัวทำผม salon barber midfielder เดี๋ยวใครเล่น Football Manager ใครเล่นฟีฟ่าลายสี่นะ แม่งจะมีตำแหน่งนี้ขึ้นมาเร็วๆนี้ เขากำลังเจรจากันอยู่ จะขอซื้อลิขสิทธิ์จากป๊อกบา ป๊อกบาบอก คิดดูก่อนนะ เพราะว่า แบบไม่อยากแบบ แบบ แบบไม่อยากให้จริงๆอะ เวลาคุยต้องทำท่าด้วยนะ อยู่เฉยๆไม่ได้ มันจะตายมั้งอยู่เฉยๆอะ ฝากไว้ด้วย ตำแหน่งใหม่ salon barber midfielder รอดู รอดู รอดู